สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่า นี่เขามากรีดยางป้านะคะ เมื่อคืนก่อน ฝนราดเรียบร้อยของของป้าก็ราดเหมือนกัน คือฝนตก อ๋อ นี่เขาหยอดน้ำกรดแล้ว เขากรีดเมื่อเช้านี้ โอ้โห ได้เยอะแล้ว นี่เดี๋ยวต้องลองดู รอดูรอดูค่ะ อ๋อ นี่เขากรีดแล้ว ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เพราะมันมีก้อนยางเก่าของป้าด้วย นี่ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศร้อน อืม นี่นะคะ หนึ่งมีด หนึ่งมีด มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นหนังแล้ว ได้เยอะแล้ว โอ้โห นี่ หนึ่งมีด โอ้โห ออกเยอะมาก กะว่า รอบหน้าได้ขายบ่
เอาละขายอีกอาทิตย์นี้แหละ
อ๋อ ขายสด
ค้างคืน
ค้างคืน เอาค้างไว้ที่บ้านบ่แล้ววะ
อืมค้างที่บ้าน
อ๋อ ปังมาก ได้กี่มีดแล้วเนี่ย นับไม่ถ้วนแล้ว
สี่ <laughs> ถ้านับถ้านับที่มันออกประมาณสี่ห้าเมตร
<laughs>
แต่ถ้านับตั้งแต่แรกนะสี่เมตรแรกนะคือไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ เพราะว่ายางมันเป็นยางกระตุ้น ทำไมไม่เอาขึ้นไว้อีก งัดขึ้นไว้นี่ งัดขึ้น
ได้ปะ
มันต้องมี มี มันต้องมีถ้วยเล็กรอง ไม่งั้นก็เอาจากต้นนู้นมาลอง ลองไว้เนี่ยมันยังหยดอยู่เลย
ลง
เสียดาย
ลง
นี่ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็กรีดแล้ว กระย่านฝนตก <laughs>
ถ้าจะมี
ได้สามมีดแล้ว สามมีด โอ้โห นี่ นี่ นี่เขาก็ แต่ก็ถือว่าได้เยอะมาก สี่ห้ามีดแล้ว โห เป็นลูกบอลเลย เป็นลูกบอลแล้ว มันจะหลุดเอง <laughs> มันไม่มีไม้ค้ำเนาะ แต่ถ้าเป็นของน้าต่ายมันจะมีไม้ ไม้ไอ้กิ่งยางที่มันเก่าแล้วมันจะร่วงลงมาเอาไว้ค้ำเวลาออก อันนี้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่
เป็น
เสร็จแล้ว เอาไปขายพุ้นหรือขายกลุ่มเนี่ย
ไข่บ้านเสด็จ
โอ้
ไข่น้ำไอ้ทัก
นี่ก็ประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์น่าจะไปขายพร้อมๆกัน
อืม
รอ
แล้วว่าแปดมีดไปขายใช่ไหม
โอ้แปดมีด
เพราะว่าอย่างแล้วก็มันออกไม่หลาย
อ๋อ นี่ไปแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยางก็หาก็ได้สองมีดคือแต่
<laughs> แต่เนี่ยยางมันออกเยอะ เพราะว่า ยางมันปลูกปีเดียวกันกับของน้าต่ายเลยนะคะ อันนี้ ปลูกปีเดียวกันเป๊ะเลย เพราะว่ายางเจ้าเดียวกันค่ะ ยางพาราซื้อมาเจ้าเดียวกัน ยางพาราเป็นคนต้นกล้ามันนะ ต้นกล้ายางพารานะแต่จะเป็นคนไปซื้อ เพราะว่าตอนปีนั้นต้นยางต้นต้นกล้ายางแพงมากๆ เอามานี่แทบจะไม่เขาเขาเอามาจากภาคใต้ แทบจะไม่มีใบเลยนะ เอามาเนี่ย แล้วเอามาพักฟื้นให้ให้ต้นมันโตก่อน ซื้อมาเจ้าเดียวกัน น้าต่ายเป็นคนไปซื้อมาแล้วก็มาแบ่งกันที่บ้าน เขาก็จะผสมน้ำกรดเสร็จแล้วก็หยอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ นี่ นี่โอ้โห ถือว่าเยอะมาก ถือว่าเยอะมากนะคะ กรีดยังไงคะนี่ สองพักหนึ่งหรือว่าคือพักคืนเว้นคืน
สองสองข้างใน
อ๋อ ไม่น่าทำไมมันเร็วจัง <laughs> นี่ พอดีเสร็จกินข้าวเที่ยงได้นี่ เพราะว่าเขาก็กรีดสวนของเขาด้วย นี่นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา นี่ เดี๋ยวเราจะดู พาไปดูค่ะ เซเวดูยาง นี่ มันก็ถือว่าออกเยอะนะ ถือว่าออกเยอะมาก อืมอ๋อ มันมีก้อนยางเก่าของของป้าที่เหลือด้วย เพราะว่าตอนลุงป้ากรีดไม่ได้ใส่ไอ้ ไม่ได้ทาวินเนอร์ ไม่ได้ทาวินเนอร์พาร์ท มันก็เลยคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคล้ายๆว่า มันเพิ่ง เพิ่งเจอสารกระตุ้นครั้งแรก สารกระตุ้นสำหรับ เปิดท่อน้ำยางแต่ของน้าต่ายใช้ตลอดแล้ว ของป้าเพิ่งได้เจอ ตอนป้ากรีดเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้ เขาไม่ได้เร่งไง แต่เนี่ยต้องเร่งแล้วเพราะว่ายางก็แก่แล้วเยอะแล้ว ยางอายุเยอะแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขา ประมาณอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้หรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็จะเก็บขายแล้ว เพราะว่า รถที่เขาไปขายน่ะ เขาต้องอาศัยไปด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเหมาไปเจ้าเดียว เพราะว่าคนเขาเรียกว่าอะไร คนกรีดเนี่ยเขาไม่มีรถยนต์เขาไปขายสด เขาไปขายเอ้ย เขาจะพักไว้ที่บ้านเขาคืนนึงขายค้างคืนแต่ไปขายที่หน้าร้านเขาไม่ได้ขายกลุ่มนะคะ ถ้าขายกลุ่ม ถ้าขายกลุ่มเนี่ยก็คือเดือนนึงเขาจะขายแค่สองครั้ง เดือนนึงขายสองครั้งแต่ถ้าถ้ายางเราเก็บเองเนี่ยยางค้างคืนแต่ว่า ไม่ได้ขายกลุ่มก็คือจะไปขายที่หน้าร้านเลยนะคะ หน้าร้าน มันก็จะต้องเหมารถไปทีนี้เขาก็ต้องไปกับ ถ้าถ้ามันจะคุ้มกว่าน้ำมันก็คือไปสองเจ้า ยางยางที่เจ้าที่ยางไม่ค่อยเยอะ ยางที่เจ้าไอ้เจ้าที่ยางไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าสวนติดกันของน้าต่ายก็ กรีดอีกมีดหนึ่งกรีดอีกหนึ่งคืนก็น่าจะขายได้แล้ว ประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์ก็ขายได้แล้วนะคะของน้าต่ายอีก อีกสวนหนึ่ง รอขาย ฝนลาดสองคืนสองสวนเลย ยางพันพันต้นเรียบร้อยหมดเลย ก็เลย รอกรีดเพิ่มอีกอีกมีดหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปขายอีก รออีกกรีดอีกสวนละหนึ่งมีดสวนละหนึ่งคืนเดี๋ยวจะไปขายนะคะ ทดแทนที่ฝนลาด <laughs> และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย